สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอิหวาพาแซ่บนะคะวันนี้เป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะคะ วันนี้เราก็มาแซ่บกันที่หม่องกินแซ่บที่เดิมเนาะข้างสระน้ำค่ะมา โรยพริกป่นไปแล้วค่ะเดี๋ยวคลุกเคล้าก่อนค่ะเดี๋ยวพริกมันจะ ปิวเข้าเข้าตาเนาะ มาแล้วก็ซาวกันมาแบบแซ่บๆนะคะมา ม้วนคำใหญ่ๆ อืม อืม ใส่ กระหล่ำลวกแล้วก็ ถั่วลวก ถั่วฝักยาว อืมแซ่บๆมาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกัน อืม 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 ปลาร้านัวมาก อืม อืม ผักชีลาว ลมพัด วอยวอยลมหนาว ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับ ฝากทาง YouTube ด้วยนะคะอิหวาพาแซ่บเนาะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook อิหวาพาแซ่บนะคะ เข้าไปพูดคุยทักทายกันได้นะคะในแฟนเพจ Facebook นะคะเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เข้าไว้กดจิ้มเข้าไปได้เลยเนาะ แซ่บแซ่บ อืม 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 อากาศเริ่มหนาว ลมหนาวพัดวอยๆมา ใครยังไม่มีคู่รีบหาคู่เด้อ หน้าหนาวมาแล้ว อืม ยิ่งลมพัดนี่ อากาศเริ่มแบบหนาวแบบ เย็นๆ แบบนี้ต้องก่อไฟ อืมกินข้าวจี่เนาะ ตรงนี้ไม่มีมะระขี้นก มะระขี้นกขาดตลาด วันนี้ไม่ได้แสดง เอ้ยทำให้ดูเนาะ เคยทำไปเมื่อหลายคลิปแล้ว ไอ้ปุ้นซาวเนี่ย ซาวแบบง่ายๆเนาะ ไม่ยุ่งยาก อันนี้เป็นเส้นขนมจีนสดเนาะ ผักชีลาวติดฟัน ใส่ไอ้ ปลาดุกลงไปด้วย ตอนที่ต้มปลาร้าวันนี้ มันก็จะแซ่บนัว กินกับผักลวกก็เข้ากันนะกับปุ้นสาว โรยเม็ดกระถินสักหน่อยเนาะ เข้ากันเข้ากัน เมนูทำง่ายนะ แบบโคตรแซ่บเลยข้าวปุ้นซาว เม็ดกระถินมันอยู่ข้างล่างหมดเลย ครับ สำหรับวันนี้นะคะข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า แต่ว่าวันนี้เอาใส่ปลาดุกลงไปด้วย มันก็จะเพิ่มความแซ่บความนัวเนาะทำเมนูทำง่ายๆนะคะแต่ว่า แซ่บมากเลย สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมทางอีหวาพาแซ่บนะคะทาง YouTube นะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเผื่อบางทีมันไม่แจ้งเตือนเนาะแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook อีหวาพาแซ่บนะคะแฟนเพจเนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เข้าไว้กดจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะเนาะ เข้าไปพูดคุยทักทายกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ